สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเก็บดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวขาวนะคะ เนี่ยค่ะกำลังบานเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวขาวนะคะ นี่บานหนึ่งดอก นี่คือต้น ต้นของเขานะคะ แห้งๆ ใบแห้งๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ทางนี้อีก สองดอก สามดอก แล้วก็ด้านนี้อีกค่ะทุกคนนี่ ดอกตูมก็มีกำลังกำลังแตกขึ้นมา นี่จริงๆแล้วปลูกที่บ้านนะคะ คือตอนไปเก็บที่ป่านะคะ เอาต้นเขามาปลูกค่ะ ข้างบ้านค่ะ เดี๋ยวยายจะเป็นคน ยายจะเป็นคน โอ้ ดอกนี่ดอกตูมมานะยายเนาะ เออ ยายเก่งๆนะหาตรงนี้ได้ โอเค นี่ดอกตูมนะคะทุกคน เฉาะอย่างนี้เลยค่ะยาย ไม่ต้องเฉาะลึกหรอ ยังไม่ขาดเลย <laughs> ดึงเอาเลย ยังไม่ขาดเลย ดึงยาย ยายดึงอะไร อ๋อ ได้แล้วคุณผู้ชม
สับโลกกระถึกหัวมัน
อ๋อ สับลึกก็ถูกมา เอาต้น เอานี่ออกดีกว่า เอาต้นนี้ เอานี่ออก
แต่ว่า
ต้นนี้ อืม ไม่ นี่ตรงนี้ เจอไหม เวลาเขาเป็นใบก็เป็นตอนไหนอะ
นี่ล่ะ
หน้าใบอะ ใบเขาอะ ใบเขาขึ้นตอนไหนอะ
เออ ใบก็ขึ้นเมื่อฝนตกอ่ะ
ฝนตกก็ขึ้นใช่ไหม
เออ
อืม คุณผู้ชม โอเค อืม <laughs> มาค่ะ มาเก็บ นี่ค่ะ เฉาะเลยค่ะยาย ถูกหัวก็ไม่เป็นไรเขาไม่ตายหรอก อืม เฉาะ นี่ได้แล้ว เก็บดอกกระเจียว คุณผู้ชมพาเก็บดอกกระเจียว
นี่เรา
อืม
ถึกหัวมันก็ตาย
ไม่ตายหรอก ไป ไปป่าก็เก็บมาปลูกอีก นี่หนูเป็นคนเก็บมาเนี่ยนี่หนูไปเก็บมา
เอาปลูกไว้
อืม
เนียนพุ่นน่ะ
อืม
ไก่เกีย
ไก่เยอะนะ อืม มันจะมีต้นของเขาอยู่ใช่ไหม ตรงเนี้ย เวลาเปิดหาก็อาจจะมีเนาะ โอเค อย่าอย่าอย่ามาเย็บ อย่ามาเย็บ
พอดีเลยเนาะ
เห็นไหมดอกขาวๆเนี่ย
อุ้ยนี่ไง
อืม ทำไหม
อืม
ทำคลิป <laughs> ไอ้
อืมทำเลยทำเลย
ติ๊กต็อก อ่ะ
อืมทำเลย อืม
ไอ้บ่มีบ่เห็น
ค่ะเฉาะตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้ก็มีนะนี่นี่มึงนี่มึงนี่นี่ ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ก็ใช่ อันนี้คือดอกอะไรแก่แล้ว
แก่แล้ว
ต้องดึงออกงั้นเหรอ อ๋อวิธีเอาคุณผู้ชม เก็บดอกกระเจียวคุณผู้ชม ได้พอลวกอยู่นะ มันมันบานแบบ เอาลงลึกนิดนึงลงลึกนิดนึงเดี๋ยวมันตัดขา
นั่นถือหัวมันขึ้น
ไปดึงเอาก็ขาดสิอ๋อดึงได้อยู่ <laughs> คุณผู้ชมคะ อันนี้อันนี้นี่หน่อเขานะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้แก่แล้ว
อันนี้นี่นี่ไม่พูดถึงอันนี้
นอมัน
หน่อต้นใบใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวก็เป็นใบขึ้นใช่ไหมค่ะ โอเคคุณผู้ชมนี่คือป่า
หมดแล้ว
ป่าดอกกระเจียวขาวนะคะทุกคนเอามาปลูกไว้ข้างบ้านเขาก็เกิดนี้แหละ
อืม
อืมพอได้ลวกอยู่ไม่ต้องไปโคกให้ยากเลย <laughs> โอเคขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน เราไปลวกก่อนนะคะ ดอกกระเจียวขาว